นี่ผู้ใหญ่อยู่ต่างประเทศนี่เพิ่นอยากเดห้ทองน้ำให้นี่เอาอยู่บ่โอชาถุเมื่อสิบนิ้วยกส็จเก้าเท่าเซกมอมหมดแล้วคันเป้าแล้วคัเป็่อยากเป้าลายได้ลายเอ้ยน้ำตาพังได้แบบนี้อ่ะคำว่ามีผู้สวยเหลืออุปธรรมแล้วก็ได้ซาดีกโดยดดยสาเออขอให้พุทธพาลา กว่างยาวเด้อผู้ที่มาช่วยเหลือกันเลยเด้อให้อายุมั่นควรยืนเด้อกันหน่อยเด้อสาธุผู้ข่าบบอกเคยได้ผู้ข่ายังปัตนาแต่ละมือแต่ละวันอยู่ปัตตานีท่านมาได้สัก็ผ้าดีนอ้ําประผู้นอแล้วก็ไปฝันในเรื่องของน้ามีดีมันบ่มันน่าบ่ายแห้ไงดีเนอ้ําโอ้ยเปิดบ่อแน้วแล้วก็ป็นให้บาีขอบะเดชน้ำไหลแล้วดีใจแห้เนาะผู้ดูเนาะเจ้าเจ้า เออเป็นเป็นแนว้น <of course> ุมะต้อนมาแสนมื่อ <of> น <course> ี <of course> ่กะโอ้ยสาธุขอปฏิญาณคุณนำลูกนำหลานเป็เท่าไรเด้อให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้อายุมันขวัญยืนเด้อลาเด้อธุรกิจการค้าเจ้าเจริญหงเฮืองมา่อนาขอให้ร่ำให้รวยแต่นี่เมื่อหน้าตลอดปี2025เด้อเข็้ยบจะหาได้ไข่บ่ให้มีสัพบผสมซับพะโล๊กซัพปลาไพซับเพาะเคี้ยวเดียดจังไร เหือนเสีน no. ว <c oughs> no. oh. you know? ่าขรลมมาพัดให้ลองมีไปตามน้ำพนเด้อซาน้อยซามุพี่น้อยเนาะมาหอดกัได้หัาพอนวดเพียบเนาะเห็นว่าหาเลื่อยอยู่แบบนี้เนาะเอาพี่น้อยเนาะขึงเขามาบานาไซขึ้น พอเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย่ทา,า,ยา,ท,าท,ยที่ว่ามาเ,าเอ้ยเนาะสิมาทานที่ห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็ะเที่ยวมาแจ้งครับนี่เนาะแจ้งข่าวดีเพิ่นเลยแหละพี่น้งองพอดีว่าพวกป้าสิเวถามอันหน้า เรื่องคคเครื่อง,งเครื่องแถวเย่างไม้อของน้ำนะแบบพิษห่าน,น,นอ,อ่ะเนาะทางนี้บ่มีวะทางอ่ะคือจะมีจะ่ห่วงไตนมันใกล้ๆเลยเนาะเครือ่องของน้ำอ่ะจะห่านจะ,จะ เพื่นนอนเนาะในเบิ่งได้ z o คลิปโมแสนเมือ่อเมื่อวานนี่แหละพี่น,น้องเนาะทางโมเสนเข้ามามีทางมแม่เพิ่งก็ว่าอยากให้มาเบิ้งเรื่องของน้ำโมเส่นซะเอากรเฮ็ดแบบแบบง่ายๆนะแบบไม่ต้องเฮ็ดยากเฮ็ดแบบง่ายๆให้เพื่อนพี่น้องเลยโอ้ยคิดอะไรว่าทอยู่เพื่อน ไะดิข่อยทงประตูกุได้ปะอ่เดี๋ยวดิเดี๋ยวหัววนได้ใช่นี่ ทางเขานี่ไมีแต่ต้นไม้ต้นตกสบายดีพี่ตตู้ใครดีเด้อมากระบอสลาย Sẽ bay đi bớt Ồ, oh, sẽ bay đi sẽ Đi à, <laughs> Nghe <gì> là kỳ lạc bay nhìn nó, bố tụ, bố tụ à Ồ, nhìn các bác nó Ờ, rồi? Đồi, rồi Rồi, rồi, oh, rồi đang chỉ đang bay phần bản, bây rồi nó <laughs> à. อาหารวัต่วัดข้าราชาชนเข่าว่าฮะารชาู่นเข่าว่านอาหารไว้เขากินแล้วกินบ่วันพอเออพอินโตอยู่เลยขออนุญาตนางเด้อย้อนวันบุญมีห้องน้ำแบบนี้อืได้นุ่มมาต้อนวัเซ่นวันนี้กะโอ้ยซาทุกคนปฏิภานำลูกนำหลา เต้าลายเด้อให้เจ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแหงให้อายุมั่นควัยืนเด้อลาเด้อธุรกิจการค้าเจ้าเจริญหงเฮืองมา่อนาขอให้ร่ำให้รวยแต่นี่เมื่อหนาตลอดปี2025เส้าหาเด้อเกียรติได้ไข่บห้มีสักประสบสัพพลุกสัพพะไพรสัพกเพาะเคี่ยดจังไรเผื่อแสนว่าขันล้มมาพัดให้ลรองมีไปตามน้ำคนเด้อสาธัยสาธุพี่น้องเยเนาะ มาหอดก็ไดรหับพรอนรดไปเหรอเนาะเห็นว่าหาเรื่อยอยู่แบบนี้เนาะโอ้เหาก็ได้พรอนรดอันนี้พี่น้องเลยโอ้ยคนเท่ากับมีแต่พรอนให้กันทันแล้วีไม่แห้งเนาะยผู้หญิงซะเข้าไปกับพรอนเช่กันทันแล้วอะไรคือว่าเห็นป้ายนะครับยิบเกือบบ่แน่เลยดูเลยว่ยิบเกือบนะแน่นี่เออยิบได้หลายคู่ได้สามสี่คู่แล้วคู่ละชาวพัน นำค้นกับใครว่าสี่สิบพันเนี่นบ่เครื่องเราเอามาให้หมอเอาจีอยู่เม<อ>ืองไซทานีนครหลวงแล้วหลอเห็นอยู่ในเบอร์นั่นนะ่ะอย่างของสีจันทร์นะครับแล้วนะยเออแล้วเลยหัวจักเนะี่ยนั่นเนี่ยนี่แล้วหลอดโอ้พอตุมันเป็นจักบ่อพอตู่มด้วยอะไร<อ>เป็นเครื่องจักบ่โดยมันเป็นเข็มบ่เป็นเข็มเออแล้วมันก็แทงเนาะเข็มซื่อแทง แล้วจะโตเนี่มันมีขอ,ขอเกาะพร้อมเนี่ยเป็นได้เปไ็นอย่างแล้วก็ฝากมาให็นเมื่อกาวคิวมาแล้วก็ลงฝากมาพอมีเหตุเนาะกับคลองเนี่ยได้คลองเลยก็คลองแล้วก็เอาลงมาตัวอย่างเพิ่มเลยเออลุกน้ำกันเลยใจเอากระดูเฮือนไปกะถามว่าผู้ใด มาหายหยิบให้ก็กหยิบเนาะเจ้าเช่าเช่าแต่ว่าอยู่กันจุ๊บกับตู่ไมนีีว่ะเออโอ้ยคันออกจากวัดธรรมะน,นี่แหละออกจากนี่กันไปวัดไปย่าง,งวัดแตยเมื่อเอากับใคเอาเขาเอาน้าม,มาแล้วอเอาหอกอาหารได้หลายซอยเวียกพยังพันพ่อของบ่เวียกเฮ็ดมาแต่โดนแล้วเีออเวียกยเฮ็ดปุกกอกกุตกกุติห้องหนอกห้องน้าแตส ชิปปีซาปีขึ้นหลังไปแหละ<อ>เห็ดไอเฟิลมดกับจัวเป็นสร้างว่อมบ่อมตัวนะอ้าวตะก,กี้ผมไม่สร้างเลยเห็ดเองเนาะแม่เหรบผมีม่สร้างเลยเห็ดวัดเห็ดว่ากันแมน่นเท้าปิ่นสร้างเลย<อ>ขีดแทบเห็ดซาบ้านเพิ่นบ่าเพิ่นเห็ดแลรบบิ้นเลยเลยตัดเลยสมยมุติว,ว่าว่าเช็เช็ดของหน้ามาให้จ้างสร้างอยู่บ่หรือว่าเช็ดเองโอ้มันบ่อยากไหวได้คันบุก ห้องน้ำนี่มันมีโยสร้างค่าว่าว่าก็ร้อ,าาอยโยกเพื่อนทางไปนัง่งไอเนาะกะเข้าใจอยู่เพราะว่าเขากายยุ่งลายเนาะเพิ่งเกิดคดีกี้ได้เนาะแมนแมนโอ้<ม>ข่ะว่าแมนแมนโบกได้คือดีกี้หัวประกานหาประกันวะแล่แลแแลเดือนไม่เลยเ,ลยเลยนาะแมน,แมนเดี๋ยวนี้มันบวชไวแล้วบอลล็อกโบกเนี่ยเพื่อ,อไม่ขึ้นปูนปาดนาปูนมันล้วเมื่อยแล้วนีผสมปูนกับเมื่อยแล้วหอนสองฮอนใส่ยางเที่หนาไปหาวัดประมาณ สองร้อยไปก็แมทยังเมื่อยเลยถ้าใครหิวเข้ามากับเมื่อยอยูนได้พักเราสามทีเพื่อเนะพื่อนโดยคูดว่าสิมาถาเบื้องเรื่องเรื่องทีน้ำแน่มาอน,นิทีที่ว่าอยู่นี่นะเจ้าอันเป็นทีไผ่ทีเออก็อดินตัวเองเหอล้ดินพ่อเองบ่เจ้าอ๋อดินของเองพ่อเองมีไผ่ได้มาหามมั้อนี่สิยันลามาเราจากมาว่าเรื่องยายาแล้วก็ว่าเรื่องปัวคน ผัวคนโยทั้งขนาดเซปุลสซปุลค้นผู้นั่นหเป็นเปียดเป็นลอยอได้สาวปลายปีแล้วเราอ่ะนะคือคือพ่อคือพ่อนี่ขออนุญาตน้ำเป็นหมอปัวคนพ่อมองแมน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 ตัวปัวประเภทแบบไหนผัวนี่เขาเนี่ยมนก็ไหลแนวเนาะข่าวผัคนเป็นอะไรซะเออข่าวผัคนเป็นคนวผีเข่าเจ้าสุนไปแนวนึงไม่มอง มันหลายแบบ <คน S 2> รูปแบบเนาะเป็นรอย,ยนะไปแนวหนึงน่งนะ<ม>แต่ว่าเขาบอกกับเราว่ากำนดหันอายุสิบสี่มือทดลองเบิ้งพอมันยาวนาน,นเลยจะเป็นรูเนาะกด้ามเจ็ดมือแปดมือยังใครได้หรอฮะ<ม>นะทดลองเบิ้งแต่ว่าขายเขากับโบลายดอก สุดแล้วเลยใส่สองพันจีบห่าพันจีบ่อที่พันจีบมาคือแล้วเนาะเออขันห่าใส่เขาปัดเถื่อมันดีแล้วเออจะสมมาเฮาตัแต่วเฮาใส่คนาดนี้เนี่ยเฮาใส่ไปก้อนเนาะเจ้าเจ้าเฮาดีเช่าแหละเฮาก็จะสมมาต่งหากเนาะเจ้าเจ้าเจ้าอันนี้ใส่ในขันห่าขันเอาแนวนั้นนะแต่คือเขาเป็นรวยทัศนูกันเนี่ยเขาก็ใส่อยู่สามพันจีบขันห่กันเลยบัดดีแล้วเขาขัด ໄປຮົບເສືອໃຫ້ອື້ແສນກີບໃດແດ່ຢ່າຕາດານາະຊິເນາຈຈວ່າເຮົາວລອງມບว่าຮົາຊອົາງິນອາຮົາຊນາຮົາົຊຍັງພນນຫັນວົໍາຄົນເັບຄົນວນນหมายວ່າ เขาบเอาเงินเอาคำเพราะว่าเาเอาบุญเอาคุณโวดคนไปนะฮะโวดคนปวดมนุษย์่นโทรมาถามทรงเรื่องไหมพี่นายเนาะพี่นายเนาะกะเอาที่ว่าเข้ามาเมื่อนี่กะเด้ประตูเด้อมาถามเงเรื่องที่ที่เป็นของปู้ตู้เองเนาะถามว่ามีผู้ใหญ่ยูต่างประเทศนี่เพื่อนอยากให้ทองน้ำให้นี่เอาอยู่บ่ โอ้ชาทุกเมื่อสิบนิ้วยกสิบเก้าเท่าเซกขมอมหมดแล้วคั้นเบ้าแล้วครับไม่อยากเบ้าลายได้ลายเอ้ยน้ำตาพังแด้แบบนี้อ่ะครับว่ามีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์แล้วก็ได้ซาดูดโดยโดยซาเออขอให้บุญพระลากว้างยาวเด้อผู้ที่มาช่วยเหลือกันเลยเด้อให้อายุมั่นคงยืนเด้อกันหน่อยเด้อซาทุ้ข้าบบ่เคยได้ ผู้ขายยังปัตนาแต่ละมือแต่ละวันอยู่ปัจนี้ครับมาได้สังสองเป็นาะเดวก็ไมฟันดีๆเนาะประตูเนาะเดี๋ยวก็ไม่ฟันแต่เรื่อของน้ามีดีมันบ่มันหน้าบ่าแห้งยี่ดีเนาะแมนแมนอโว้ยขัดบ่อแนวนะครับเป็นหายแล้วบ่าดีเพราะพัดเดชน้ำไหลายเล้วดีใจแห้งเนาะประตูเนาะเจ้าเจ้าเออเป็นเป็นแนวที่แบบว่าคาดวางมาตลอดเนาะว่าอยากได้แต่ว่าเขาแบบหัวซีดไดเนาะ เพราะว่ามันยากไปยากอยู่ยากในว่าอดอยู่อดยินับเนี้เอาก็มีแตท่หาจิตยามเมื่อเช้าเอาเพื่อไปวัดไปทายอยู่วัดพอวัดกับจิตเขาเห็ดมาได้หาหกห่องก็ะ oh. ดดนะถ้าว่าเห็ดนี่เห็ดอยู่ใช้ประตู ของน,น้ำเลยไนะอย้ดูบางนี่บ่เจ้าเจ้าอยูใออครได้นะบุตุเนาะแม่นเลยวันีปัญหาอย่างนเออนาะแม่นแมนน้ำในนี่ปตุตใชสอยู่ใช่เถอะน้ำบาดานลนะออน,านี่แลว้วอ๋อน้ำในมีแล้วมีแล้วน้ำบาดาลโอ้น้ำบาดาลนี่มีแล้วแต่ว่าขาดชุดคือของน้ำเนานปะปุตุเนาะเจ้าเจ้าอือตัวนี้ปัดธนามาจะโดูดแล้วโอ้ยน่าซาดูดเหอะไอ้ทางบุตุเพิ่นสมบัติเพิ่นอะเนาะ แ่กะคือทางวาชแรงข่ามาไงกะต่อแรกน่ะว่าสีมาล่เบิ่งงบประมาณห้องน้ำยูดูหันหันหันอย่างหันจีนบ่คือหันเบียดอยู่หันมองทางเดียวอ่าทางโค้งไงดิตัวหนึ่งนะเดงมันติไปมันรีมีวัดไม่หันนะหันเัิ่นช่วอะไรบ้างทางกันบ่มันมีอีกหันบ้บ่ซั่นหลายเขาไปเอาทางโค้งเอาหันท่ ไปไปคุณมีอีกห้าหนี่งบ้แน่นเลยเออโดยสิ่งลงไปเบิ้องผัวมีมีอันแน่ย่อยหันเป็นท่อเป็นแทนะครบเครื่อเลยเครื่องท่อเนียงแทงอะนะท่อใหญ่นะทออ้อยท่อแปดสิบทออ้อยปูนอ่าท่อปูนเจ้าะเจาะกะเท็นนะแล้วปูนแล้วก็มีเล็กแล้วก็มีอย่างก็มีเห็นนะแต่ว่าพอเคยเฮ็ดผ่านมาเนี่ยห้องน้ำเนี่ยพอไม่ได้ใส่เสาเลยพอไม่ได้ก่อ กอประตูกันที่เลนะก่อเออเออประตูจงไว้บัดแล้วเล็กเวลาเขาเทคานเนาะเทคานแล้วเขาเสียบเล็กไว<ม>้เออเสียบเล็กไว<ม>้ว<ม>เวลาเขาก่อก่ออรบตุออบตจงไว้ประมาณสิบเซนไหมนะเออแล้วเขากดตีแป้นโอบใส่เทเป็นเสาขึ้น<ม>เล็กจะกอดใส่ก็ไม่เลยบัดไม่น่าหาะชิปนะแต่ม่ามันชีมันชีเพแตก่รบตู เพาะื่อปวีณาลซาพอเหตุผ่านมาอยู่อยู่วัดนั่นเด้แต่ว่ากะเพราะเอาเช่นกับที่ตามมาตรฐานเนี่ยเอาแบบมีเสาใช่ไหมโอ้โหเอาโอ้สุดยอดมันจะโบราณมากเพราะว่าตามทีวางแผนกันไหวนอกแบบว่าคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นไว้แล้วพี่น้องเลยเนาะว่าเพิ่นว่าคือเอาทีเสาเนาะอ่าเอาเห็ดโค้งขึ้นมา ได้กะมุ้งหลังคาเทพื้นเนาะได้กะบะนี่นะเพื่อนว่าอันได้ได้อยากแบบว่าอยากบวบว่าจีบวกก้อบวกถุยแต่ว่าจะเอาสังกะสีนะมามาแบบแบบตอกสังกะสีอ้อมเอาที่หน้าเออเธอแล้ว่าตีเห็ดห้แล้วอันนั้นนะ่แตว่าได้ตีเห็ดเนาะที่จริงเมื่อก้าวขึ้นประมาณจักแปดสิบเราจะก็ ตอกสังกสีเรือย่าแอนฟ้าไม่เหี้ยบอกหนางันเแล้วก็ได้หากคันว่าก่อกับชิบว่าลายไปได้แล้วเปล่าเนาะเจ้าถ้าว่าก่อกับบลอกกับประมาณบล็อกนี่สองยก้อนยังลายอยู่เนาะสองร้อยสองร้กัังกับสองร้อยแน่แล้วาว่าสองร้อยก้อนบอกกับว่าสองร้อยขยันายัางลายบล็อกสองร้อยแต่ชิมี้เนี้ก็มิบ็อกเนาะกับเขาบกหัน หินทรายหินทรายกับมีหินนทรายกันรดหินกันลดแล้วล้านมันจะมีแบบว่าเห็นลายบ่องอยู่ข้าเจ้าเอาสังกะสีมันก็งามขึ้นกันได้เห็นข้าเจ้าเห็ดแบบโคขึ้นมาแล้วกัสังกะสีตีหอบข่างกัน มันก็งามอีแบบหนึ่งอยู่เขาแบบไม่ได้เลยด้วยชเขาตั้งโค้งขึ้นมาแบบไม่ได้เลยเอาสังกะสีแอมแอมเอาแน่นะมืนกันมันก็จะงามันกจะซาน,นวา่าละอะไรอะไรบุตรติรน้ำดอกก็่นี้ว่าให้มันเป็นห้องน้ำเนาะเจ้าเจ้าเจ้าโดยว่าตามที่ว่ามันแจ้งบอกว่าโบได้โบกุจังโบได้นั่นนี่สิยนาเขาเอาสังกะสีมาแนบแนบตามขอบมันได้เอาแบบติดตั้งประตุมประตูเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้เลยสิยนาพี่น้องไงเนาะ มันกะมันจะง่ายหรื broken, s tá, <S yeah? ja. อว่ามันจะไวกว่ายกูการเฉยนะประตูแต่ว่าเรื่องโค้งมันนี่เฮาเห็ดโค้งมันคือเก่าโค้งมันนี่เสียดแบบมีสีเสาเนาะอะไรกันอะไรกัมีเห็ดเอาโค้งหลังคาปกติเห็นโค้งหลังคากะโค้งหลังคามันกะบไม่สีแปดกันอาจจะได้อยู่ไม่สีไม่ไมแปดทำมานอาจจะได้เนาะไม่สีแปดเดี๋ยวสีรวบรวมเบิ้งอะไรกัว่าสีมีอย่างน้นแน กาสร้างได้ประตูสร้างนี่โไม่สร้างเขาทำเขาอ้อสร้างเขาเขาบ่อน้ำเขาหันเขาว่าเอาให้เขาสีล้านเขาสีเฮ็ดให่อ้อแร่โบราณต้องใส่งานเลยมันบอกรวมทั้งคุดทั้งอย่างเลยมันบอกรวมมัดวัตถุแมนของเขาอะนสีล้านเนาะเอาวัตถุเนี่ยเขาเคเมาซื้อไหมเพื่อนเออสีล้านเนะวัตถุเนาะเพราะเขาบอกที่ได้เขาว่าคั ตายเอ้ยลุงเอ้ยข้าพเจ้ามีเพิ่นมาเบิ่งแนวได้เระโทรหาเฮาเดอ้อมันว่านะสี่ล้านนี้นะมันดูนะสลา้านมันว่านะเออมาเฮ็ดไทยว่าครับว่าสี่ล้านหมายเขาว่าขุดลงท่อลงท่อลงอย่างแม่นครบมันบ่แม่นละแม่นมนากบ่ค่อยว่าคือเฮาสร้างมามันครบแล้วเพิ่นจัดก,การเองเลยเนาะแม่นแมนอ่าโอ้โดยโดยโดยสีย่ล้าน เดี๋ยวาสาจดเป็นหมวดเป็นยังไว้พีน่น,นอะเนาะที่จะโทษเอาไปโทษโทษถามบ่เมันจังผู้จากรวดเ,ดวเนา,านะ,เนเนะอ่ะะาฮ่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 าฮเาฮ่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 ฮ่าฮงาฮ่าฮันน่าฮ่าฮ่าฮ่าเ่าฮ่่า่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮ่า่า่าาา่าา้า่่าา่่า่าา เนี่ยแหละเทเพาะเทเพื่นเรียบร้อยไหมแต่มันก,กับหางบก,กลับจมบกเปลืองลายป็นไดงมันมันบ่ไหลมันบ่ไหลมันบังเลยมันง่ายป็นไดงนะเฮ้เพิ่นมหาเลยว่าเรื่องห้องน,น้ำนี่อันตัวเทวตัวาว,วากกับพ่อลุงนี่เท่ากันติ่กี้ว่าเป็นชีด้านแมนบอสได้บ่ ฮะนี่ว่น้ำเพิ่รวดนี่ฮะว่าอย่างไรเออที่ฮ็ทไบบบ่เออสี่นว่ะเออีล้านรวมแล้วตามเนาะอิงตามน้องนงลูกหลานแล้วอตกเริ่มครบแล้วก็ อ่าวอทามเขาสร้างไว้ก้อนนะครอบเพิ่นถามราคาสร้างไว้ก้อนเพิ่น่ามและเมื่อต่อไปเฮาจังจะแจงมาเรื่องเครื่อนนะครับอยู่ฮอดลุงใหอะไรดิเนี่ยอออออเาา่ันนี้แม่แม่เล้วทั้งบรดเลยเนาะพอแบบใส่งานได้เลยเนาะรวมทั้งทั้งคูททั้งอย่างเลยเนาะเรียบร้อยยเรีบร้อยไปเลยเมดเสร็จไปเลยโอเคโอเค เออ่่าเลขเอาตัวได้รักตัวได้มืเอนี่สี่นึงมีอยังบอกเป็นตัวเลขมาหรือว่าแบบนี้มาใหม่ด้อบันนี้ออสี่หนึ่งอ่าเป็นบอกเล้เออเลขกหมูเนาะอืมหโอ้โหโอ้โหโอ้หโ้ออออ S <S <an itary> เอ,อ,อ้าวอาไดรละอบใจอะไร <laughs> แล้วมีอย่างที่โทรหาเด้อประเด็นเด้อบทตรเครื่องเพิ่นมาหาเด้ <c oughs> เอโอเคโอเคหู้แหลงเนะาะดีไม่แห้องอายุมันควรยืนโตกันเลย <c oughs> สี่ล้านพอรับทรัพท์กับเพิ่นเลยฝากมาให้ออเมาหาทีจันและทีจังเอามาให้เพิ่นซื้อสามแสนแปดดีสองโอ้เนาะ เอาสายพีนังไอ้เนาะถือว่าอ่าปไปไปเบิ้งสถานที่เราเราเบิ้งเข้าประตู่ปเราเบิ้งของหน้ามองจีทุกคนพีนังไอ้เนาะอึ๊ปอ่าอ่าโตเรื่อชาติบรรยากาศเบิ้งอยู่ข้างนอกก็ยังแบบว่าคือยังแบบว่าคือสิบุ่นซีโอ้ยครับ อ้าวว่าผมพูดชินเหมล่อาปะตูเสสองเท้าสองแทวาบ่สองแถวสองแถวาี่โตบ่แรืวหกโตบ่ พกทอนบ่แม่เหรอถ้าถ้าว่าถ้าว่าสามทอนนี้ยังมันเต็มไว้บ่เจาเจาะอ๋อนั่นก็มันแพงเลยบอลลูนมันเขามาดูดทังนะบ่ว่ามันล้านป่ายไปนะซ้ายเห็เขามาดูดแถวอันนี้เราใส่สองทอนนะมันสีมันสีนั่นคู่กันเนาะมันสีคั่กันสายเฮ็ดไหเยวัดอันทอร้อยทอร้อยนี่หัวกระเฮ็ดสองงานคอยแต่คอยเฮ็ดอันสวมตองนะโอ้เฮ็ดหเยวัดหกทอน พกทอนผ่าซองผู้นี้เป็นเป็ดเีแล้วนี่ก็ได้อ๋อนี้เนาะเออกันระวังระวังเจ้ามหานี่ละแล้วพวกปั่นที่พูดออกแบบนั้นนะอืมอือือืมอันนั้นอยู่ฝั่งนั้นบุรีมีแล้วก็ะตัวพี่กระบบนุ้งบ่อยู่อยู่ฝั่งนั้นบุรีมีนั่นบ่พอฝั่งจากเขาใส่ทอลงไปก็ประมาณแมตเนึงเลยว่ะออกจากอยู่ฝั่งนั้นนี่บุรีมีอันอันแบบว่าอันน้ำเป็นอย่างไรบ่ ตัวนะพ่เป็นน้ำไหลน้ำอย่างเงี้ยพื่อนพ่อ <verw> อ <anti> ๋อเป็นอยังเนาะเบื้องแรกเขาห้องน้ำเขาได้เห็นอะไรเขั้ห้องน้ำเหมือนกันเนาะตัวนี้ก็ห้องน้ำเขาเงินเขาฟุกใหม่กันเลยตัวนี้เขาเห็นห้องน้ำก็ตัวนี้เอยเออเออเขเป็นอยังบรตูเอาโมงนี่กัเขากบมันกัเนาะมันกัพอดีหันหนาวพี่เลยเนาะหันหนาวหันหนาวไปทั้งนั้งทั้งนี้เลยเนาะอ่าโอเคอยู่สถานที่โมงนี่กัมันมันควงๆอยู่พี่เลยเนาะ อ,อันนี้เป็นเป็นอู่น้ำเพิ่นมองที่นว่าอาบน้ำได้สิเนาะเนาะเอี่ยมองอาบน้ำอ่างน้ำเพิ่นกันที่ไหนพี่น้องเลยเนาะโอ้น้ำเต็มตลอดเลยนี่เนาะเต็มไว้ตลอดเลยเพราะย่านไฟฟ้าไฟฟ้าเราแต่ไม่ได้อาบน้ำเนาะมีน้ำอาบเนาะเจ้าเจ้าขากแดดขากแดดใช่พี่น้องเนี่ยเมื่อเช้ามาเขาต้องได้เปิดปัดเถอไฟมัน เขตนอกเขามันมันระับต่างเอาเอาจ่าเฮีเดียวสิเจ้าเจงเอามงนี้แหละพี่น้องนานเดี๋ยวติดตามมงน้ำกันการชี้ดำเนินการไปเรื่อยๆแหละแต่ว่ายังโบหู้ว่าชิแล้วง่ายเดียวเลี่ยงไวกะกะเดี๋ยวจังว่าตามเอาตัวเนาะเจ้ามัอนี่กะเขาใบก่อนหน้าเจ้าครับเดี๋ยว phải sao giờ tháng quá lúc gì làm sai phân là cái cảnh đó เออดีมีแห้งอันเด้งนึงอเป็นโฮมโปรไปอเงี้ยพี่พี่นอเขาต่อผ่ไยพ้ข้างหน้าโดยเอ้านอกระเที่ยวหู้แด้บารนี่พี่น้อไอ้เนาะมองยังนี่พุทุมันแข็งมาแต่ใช่แข็งเลยนี่ยเอามาเนาะเออเออตัวซุ่มเย็นพี่น้อไอ้เนาะมองนี่กันเอ้านอเนาะพี่น้องเอ้เดี๋ยวจัง ทั so first, Th ER ้งหมดแสนก็ท no ี no ่ได no ้ไปเบิ้งเดี๋ยวที่ฟองจะทานที่เชียงนอหน้ากับทั้งนั้นเป็นเอาไงเนาะเมื่อใดสังเกตุจังความากกาววัดอยู่ทั้งในวัดนี่เนาะ ไปจ่าพี่น้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวล้ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพิ่พาดประกันใดขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเยวันนี้ก็มาบอกมาแจ้งข่าวเพื่อนไว้เนาะ <c oughs> เดืองเช็ดของน้าของไหนในใประตูเพื่อนพี่น้นงองยที่มุกดีใจนะเพื่อนแล้วบาดนี้เนาะสิได้สะดวกสบายต่อไปพี่น้องเย ่ามไปนอนอยู่วันอื่นสองคืนครับป้าสำหรับวันนี้ขอโตไปก่อนพี่นะไว้เนาะขอบคุณขอบคุณทางแม่เพชรพันดาลาพี่อ่าสดซอยกลับมาเนาะเดืองของนาบของนทางประตูคนกาาพี่องไอ้ขอหอยุดี่มีแห้งด้วยนาะสบายดี